ร่วมแรงร่วมใจ เปลี่ยนกองขยะเป็นกองบุญ ขอเชิญเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลจำนวน 91 กอง เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ 91 พรรษา เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ร่วมกันจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลจำนวน 91 กอง ในวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ณ วัดพระรูป กำหนดการรวบรวมขยะรีไซเคิลตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม 2566 โดยหน่วยเคลื่อนที่จะออกรับบริจาคขยะรีไซเคิลตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15 น.ทั้งนี้เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมทำความดี ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการนำขยะรีไซเคิล เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด หรือสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วเป็นต้น รวบรวมนำไปทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลแทนการใช้เงิน อันเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และลดภาวะโลกร้อน และในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 หน่วยเคลื่อนที่จะออกรับบริจาคขยะรีไซเคิลตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 น.ที่ชุมชนคูเมืองสุพรรณ ถ้ามีขยะเพิ่มขึ้นหลังเจ้าหน้าที่ไปจัดเก็บแล้ว ท่านสามารถรวบรวมเพื่อให้เทศบาลไปจัดเก็บได้ในภายหลังค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 035 511 021 ต่อ 126
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา